ทำไมถึงพี่ต๊อบกล้าพูดกล้าสบตาเหรอครับ
เห็นน้องวินเทอร์บอกมีเพื่อนที่เรียนเป็นออทิสติกในห้องด้วยใช่ไหมครับเขาเป็นไงบ้างครับในห้องเรียน
ครับ ไม่ค่อยกล้าพูดครับ เขาเป็นคนเงียบๆอะครับ นั่งคนเดียว ไม่ค่อยเข้าสังคมอะ
ใช่ก็น้องต๊อบเนี่ยก็จะผ่านการฝึกฝนนะครับผ่านการทำงาน ก็พอเรียนจบมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำงานกับที่บริษัทได้นะครับก็อยู่แผนกไอทีอย่างเด็กออทิสติกอันเรื่องหนึ่งก็คือจะมีความอัจฉริยะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขาจะมีความสามารถที่ซ่อนอยู่นะครับบางคนนับปฏิทินเนี่ยนะย้อนหลังเป็นร้อยๆปีก็ได้แล้วจำได้หมดนะกระทั่งวันนี้วันที่เท่าไหร่เป็นวันอะไรวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ปีอะไรต่างๆนะครับบางคนก็เก่งเรื่องประวัติศาสตร์จำได้หมดเลยแต่อย่างน้องต๊อบเนี่ยน้องต๊อบเขาจะศึกษาเรียนรู้นะครับจาก YouTube จากคนที่รู้ทั้งหมดถ้าถามเรื่องรถไฟเขาเนี่ยเขารู้รถไฟฟ้าเนี่ยเขารู้หมดเลยว่าไปสายไหนสายไหนนะครับน้องอลิสลองถามดูสิ